สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินในช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์คุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามบายรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งมัสแตงรถสวยจ่าเจตเจอกับยอดขุนทัพ เจ แอนด์ ดี พัทลุงพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองเลิศสิงห์ทออ่างทอง เจอกับศิลาทองสิทธิ์ไซโย พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ เจอกับวันพิชิตสมคิดดียิ่งพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากันครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำวันนี้เพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ เจอกับเพชรฤทธิ์ เหล่าโชคเจริญราชสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่ากันครับ ก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้งสี่คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก สองสี่ พี วาย ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก สองสี่ พี วาย ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท สองสี่ พี วาย แอท สองสี่ พี วาย จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง มาสแตงรถสวยจ่าเจตเจอกับยอดขุนทัพ เจ แอนด์ ดี พัทลุงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่ากัน มาดูทางด้านมุมแดงก่อนครับมาสแตงรถสวยจ่าเจตอายุสิบเก้าจากนครราชสีมา ก็ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตสายพริ้วจังหวัดเพชรบุรี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมชกมาประมาณสี่สิบครั้ง เป็นมวยประเภทไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ฟอร์มอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ ห้าไฟหลังชนะ สี่แพ้หนึ่ง สามข้างหลังก็มีแพ้คะแนนหยกพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยกสาม ขุมทรัพย์ต่อเยี่ยมสวนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดชนะน็อกยกสอง เพชรสราวุธทีจีเซอร์วิสที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเป็นยอดขุนทัพ เจ แอนด์ ดี พัทลุงอายุยี่สิบเก้าจากพัทลุง ก็ซ้อมที่พยัคฆ์เมืองลุงจังหวัดพัทลุงครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม ชกมาร้อยกว่าไฟต์ เป็นมวยเข่าได้ฝีมือได้นอกได้ในเหนียวแน่นดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมกระดูกดีศอกคม ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสที่ศึกเจ้ามวยไทย ชนะคะแนนหยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนที่ศึก มวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนน หยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้แดงมัสแตงรถสวยจัดเจนอายุสิบเก้าเป็นรุ่นน้องถึงสิบปีกระดูกเป็นรองแน่นอนครับ ส่วนสูงพอๆกันเวทปล่อยๆก็ มากกว่าคู่ชกหนึ่งโลสำหรับมัสแตง ส่วนน้ำเงินยอดขุนทัพเจแอนดีพัทลุงรุ่นพี่กระดูกดีกว่าแต่ว่า แรงปลายเป็นรองนะครับ สำหรับตัวผมมองว่าต้นๆเป็นของยอดขุนทัพอาศัยเหลี่ยมมวยกระดูกมวยดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ปลายๆมัสแตงจะอาศัยความสดบทความเก๋าเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่อง จะแซงเอาชนะรุ่นพี่ยอดขุนทัพได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้แดงมัสแตงรถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองครับเลิศสิงห์ทออ่างทองเจอกับศิลาทองสิทธิ์ชัยโยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับ เลิศสิงห์ทออ่างทอง หรือว่าเลิศสิงห์ ประธานดิ่งสวน ภูรีสอร์ทเดิมนั่นเองนะครับอายุยี่สิบสี่ ชาวจังหวัดอ่างทองครับก็ซ้อมที่ทออ่างทอง เรือนจำจังหวัดอ่างทองของกรมราชทัณฑ์ครับ เป็นมวยประเภทฝีมือนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาบูดุดัน ปีหกแปดนี่มาชกไว้แล้วสามไฟต์ก็ยังไม่แพ้ใครมีชนะคะแนน ริคาโดสอสมหมายที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนโอปอสอพรชัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดก็เอาชนะน็อกยกสามซุปเปอร์บาสวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินศิลาทองสิทธิ์ชัยโยอายุสิบแปดจากนครสวรรค์ ก็ซ้อมที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมชกมาสี่สิบกว่าไฟต์ ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ พระเอกภูธรครับ เข้ากรุงมาแล้วสองไฟต์ก็สด จากไร่เหมือนกันนะครับ ก็มีชนะน็อกยกสองเหล็กเพชร เพชรบ่อทองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยกสี่ พรเสน่ห์สอเพชรพระธาตุที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมของคู่นี้ แดงเลิศสิงห์ทออ่างทอง อายุ ยี่สิบสี่ นักชกจากกรมราชทัณฑ์นะครับเป็นนชชั้นดีได้โอกาสออกมาสร้างชื่อเสียงให้ทออ่างทอง เป็นรุ่นพี่หกปีครับกระดูกดีกว่า ส่วนน้ำเงินศิลาทองสิทธิ์ชัยโยรุ่นน้องได้สูงได้ลอยเตะซ้ายต่อยซ้าย คู่นี้สดเจอสด ใครจะสดต่อใครจะแพ้นะครับสำหรับตัวผมชอบความเก๋าของ เลิศสิงห์ทออ่างทองครับ กระดูกมวยดีกว่าครับ ผมให้แดงเลิศสิงห์ทออ่างทองเป็นมวยรักมวยชอบระดับ สองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับคู่รองน้องคู่เอก เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์เจอกับวันพิชิตสมคิดดียิ่งพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากัน เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบจากศรีสะเกษก็ซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามกิโลกรัมชกมาห้าสิบกว่าไฟต์ ประเภทไฟเตอร์อาวุธครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดปั๊มรัดฟัดตีเหลี่ยมเชิงดีมีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีชนะคะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนนน้ำพุดาบทิศบางรักที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้คะแนนดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมที่ศึกท่อนำไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินวันพิชิตสมคิดดียิ่งอายุสิบเก้าจากจังหวัดยะลาก็ซ้อมที่เอราวัณจังหวัดยะลาครับ ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสาม ชกมาประมาณห้าสิบกว่าไฟต์ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีดักสัตว์แข้งเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็ว ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สามครับ สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนประตักทองคำซินบีมวยไทยที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะนอกยกสี่รักเมืองไทยกลวยในเมืองยิมที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้แดงเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบเป็นรุ่นพี่หนึ่งปี กระดูกดีกว่าครับเจอแข็งๆมาเยอะกว่า ส่วนน้ำเงินวันพิชิตสมคิดดียิ่งรุ่นน้องฟอร์มสดขึ้นมา ทั้งคู่นี้รูปร่างส่วนสูงปากหัวตัวเท่าเวทปล่อยๆก็เท่ากันประเภทมะขามครึ่งข้อเหมือนกันหนักแรงเหมือนกันครับใครพลาดก่อนก็มีโอกาสลงเปพอๆกัน ส่วนตัวผมมองว่าเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ครับจะอาศัยกระดูกมวยอาวุธที่หนักแรงกว่า จะเบียดเอาชนะรุ่นน้องวันพิชิตสมคิดดียิ่งได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงเพชรเมืองการชห้าพยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ มาถึงคู่ที่สี่ครับคู่เอกประจำวันนี้ครับเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์เจอกับเพชรฤทธิ์ เหล่าโชคเจริญราชสีห์พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่ากัน มาดูทางด้านมุมแดงก่อนครับ เพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบสามจากศรีสะเกษก็ซ้อมที่ชอห้าพยัคฆ์ครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปดกิโลกรัมชกมาหกสิบกว่าไฟต์ มวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายปล้ำรัดฟัดตีเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สองครับ สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนชูทรัพย์สสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้คะแนนชูทรัพย์อีกครั้งที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะคะแนนธงไทยพีเคแสนชัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ หรือว่าเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่น เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยตัวเดียวกันครับ อายุยี่สิบเอ็ดจากบุรีรัมย์ก็ซ้อมที่พีเคแสนชัยส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกกิโลกรัมชกมาร้อยกว่าไฟต์ เข่าได้ฝีมือได้นอกได้ในเหนียวแน่นเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงได้ซ้ายหน้าดีรูปร่างสูงยาว ดักเสียบดักแทงนะครับอาวุธหลากหลายปลายมั่นคงครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนโยกิรีทีเอ็นมวยไทยที่ช่องเจ็ดสี ชนะน็อกยกสอง สามสิบล้านสอสัสิวัฒน์ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเอาชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ลูกเกมที่น่าจะเป็นของคู่นี้ครับ แดงเพชรจักรจันทร์ชาวห้าพยัคฆ์อายุยี่สิบสามเป็นรุ่นพี่สองปี แต่ว่าชกมวยมันน้อยกว่านะครับ กระดูกมวยก็น่าจะเป็นรองด้วยนะครับ น้ำหนักปล่อยๆมากกว่าคู่ชกครับสำหรับเพชรจักรจันทร์ ส่วนน้ำเงินเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยเป็นรุ่นน้องส่วนสูงพอๆกันครับ กระดูกดีกว่านิดๆครับสำหรับ เพชรฤทธิ์นะครับเจอแข็งๆมาเยอะกว่า ต้นๆเพชรจักรจันทร์เตะซ้ายต่อยซ้าย เป็นมวยซ้ายที่เตะได้ดีครับ น่าจะทำได้ดีกว่า แต่ว่าปลายๆผมมองว่าเพชรฤทธิ์จะใส่กระดูกมวยที่แข็งแกร่งกว่าจะเบียดเอาชนะเพชรจักรจันทร์ได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ สี่ดาวครับ ครับก็จบ ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้งสี่คู่นะครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอการแนะนำสินค้าอุปกรณ์กีฬามวยไทยครบวงจรครับ ซึ่งทาง YouTube ร่วมมือกับแอป Shopee ให้บริการสินค้ามาตรฐานราคาย่อมเยา นักมวยหรือว่าหัวหน้าค่ายทีมไหนสนใจก็ลองเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตามลิงก์ที่วางไว้ข้างล่างนะครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบ ศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมปี หกเก้า นี้ครับ คู่ที่หนึ่งผมให้แดงมัสแตงรถสวยจ่าเจตเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สองก็ให้แดงครับเลิศสิงห์ทออ่างทองเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว กระดูกมวยเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สามก็ยังให้แดงครับเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว หนักแรงเก๋าเอาอยู่ครับ คู่ที่สี่ให้น้ำเงินครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว สดบทเก๋าเข่าแรงแซงปลายปลายครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างให้เห็นด้วยก็ตามได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ